จากประสบการณ์ของการเป็นวิทยากรเป็นที่ปรึกษารวมทั้งการทำงานประจำนะครับ ที่จะต้องเกี่ยวข้องกับการจัดทำตารางทักษะหรือว่า Skill Matrix ในองค์กรเนี่ยนะครับ ก็เลยอยากจะมีคำแนะนำที่ให้ เอช อาร์ หรือคนที่เป็นหัวหน้างานเนี่ยเอาไปใช้ในการจัดทำ Skill Matrix ในองค์กรของท่านนะครับ โดยมีคำแนะนำต่างๆ ดังต่อไปนี้แหละครับ อย่างแรกเลยก็คือ อยากแนะนำให้องค์กรต่างๆเนี่ยกำหนดนโยบายการพัฒนาบุคลากรให้ชัดเจนก่อนนะครับ ยกตัวอย่างเช่น การกำหนดนโยบาย Multi Skill Workforce อย่างเงี้ย โดยเฉพาะนโยบายการบริหารกำลังคนเนี่ยซึ่งเป็นส่วนที่สำคัญมากนะครับ เราสังเกตเห็นองค์กรชั้นนำหลาย ๆ แห่งโดยเฉพาะฝั่งโรงงานอุตสาหกรรมนะครับที่เขาให้ความสำคัญกับการวิเคราะห์อัตรากำลังมาก แล้วก็การกำหนดงบประมาณ การกำหนดค่าใช้จ่ายอะไรต่าง ๆ ที่เชื่อมโยงกับอัตรากำลังเนี่ยมันจำเป็นอย่างมาก ๆ ที่จะต้องได้รับการกำหนดให้ชัดเจนนะครับ แล้วก็ เอช อาร์ เองนี่แหละครับจะเป็นคนที่มีบทบาทสำคัญอย่างมากเลย ดังนั้นนโยบายในเรื่องของการพัฒนาบุคลากร หรือแม้แต่นโยบายการบริหารกำลังคนเนี่ยจึงเป็นเรื่องที่จำเป็นมาก ๆ ที่จะต้องเริ่มต้นคุยกันให้ชัดเจนก่อนนะครับ ยกตัวอย่างเช่นบางองค์กรเนี่ยเขากำหนดขึ้นเลยว่า จะต้องมีนโยบายที่เรียกว่า multiple skill workforce เนี่ยก็แปลว่า เอช อาร์ เองก็จะต้องไปร่วมกับหน่วยงานต่างๆ ไปดำเนินการไปค้นหาดูว่าในลักษณะงานต่างๆเนี่ยจะต้องมี skill อะไรต่างๆบ้างนะครับ แล้วก็คนคนหนึ่งเนี่ยจะต้องได้รับการทดสอบ ได้รับการฝึกอบรม ได้รับการประเมินเพื่อที่จะดูว่ามี skill ที่แตกต่างจาก skill ในหน้าที่งานหลักของตัวเองหรือเปล่า หรือว่ามี skill นอกเหนือจากหน้าที่งานหลักของเราเพิ่มขึ้นหรือเปล่านั่นเองนะครับ และถ้าคนหนึ่งคนเนี่ยมีหลาย skill เรียกว่า multi skill เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ ก็อาจจะไปกำหนดแนวทางในการบริหารค่าจ้างค่าตอบแทน โดยการจ่ายที่เรียกว่า pay for additional skill หรือว่าการจ่ายค่าตอบแทนตาม skill ที่เพิ่มเติมมากขึ้นก็ได้นะครับ อันถัดมาสิ่งที่ต้องบริหารจัดการก็คือเรื่องของการฝึกอบรม โดยเฉพาะการฝึกอบรมในเชิงปฏิบัติให้แก่ Line Manager นะครับ เอาเข้าจริง ๆ แล้วถ้าสมมุติว่า เอช อาร์ ยังไม่แม่นนะฮะในเรื่องของการจัดทำ Skill Matrix ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการกำหนด skill ในการกำหนดระดับของ skill รวมทั้งตัวชี้วัด skill นะฮะที่จะปรากฏตาม skill level ในระดับต่างๆเนี่ยนะครับ เอช อาร์ ก็อาจจะต้องเรียนรู้ให้เข้มข้นก่อน เรียกว่า เอช อาร์ เองจะต้องเป็นแชมเปี้ยนเนาะเป็นคนที่มีความเข้าใจเชิงลึก และก็สามารถไปให้คำปรึกษา ในเรื่องของการจัดทำ Skill Matrix ในองค์ประกอบต่างๆ ให้กับ Line Manager ด้วย แน่นอนครับ for sure เลยนะ คนที่เป็น Line Manager เนี่ยก็จำเป็นจะต้องรู้เกี่ยวกับเรื่องของ Skill Matrix ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ Skill Matrix เนี่ยมีเรื่องราวต่างๆ ให้เรียนรู้เยอะแยะมากมายนะครับ โดยเฉพาะจากวิดีโออันนี้ก็เชื่อว่าถ้าท่านได้เรียนรู้แล้วทำความเข้าใจมันให้ดีแล้วเนี่ยนะครับ ก็จะช่วยให้ท่านได้เห็นภาพของการทำ Skill Matrix ที่ชัดเจนมากขึ้นนะครับ ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งที่อยากแนะนำมากๆเลยก็คือ อาจจะต้อง assign ให้มีหน่วยงานที่รับผิดชอบ ในการบริหารจัดการในการจัดทำแผนงานโดยตรงนะครับ คนที่เป็นโต้โผหลักเนี่ยก็น่าจะเป็น เอช อาร์ นั่นแหละนะครับ แต่ เอช อาร์ เนี่ยฝั่งที่ควรจะต้องทำเนี่ยก็น่าจะต้องเป็นฝั่งของ เอช อาร์ ดี ที่จะต้องไปประสานงานกับหน่วยงานต่างๆ ในการประเมินในการไปอัปเดต Skill Matrix รวมทั้งอาจจะเชื่อมโยงเข้าไปอัปเดตในระบบฐานข้อมูลบุคลากร เรียกว่า Employee Inventory ของพนักงานแผนกต่างๆด้วยเช่นเดียวกันนะครับ และ เอช อาร์ คงจะเข้าไปเกี่ยวข้องโดยตรงนะครับในเรื่องของการเอา skill ต่างๆที่ประเมินมาแล้วเนี่ยไปสู่การวางแผนพัฒนาบุคลากร โดยเฉพาะการพัฒนาบุคลากรเป็นรายบุคคล ซึ่งแน่นอนครับ เอช อาร์ คงต้องจับมือทำงานกับคนที่เป็นหัวหน้างานอย่างใกล้ชิดในเรื่องนี้ และในบางเรื่องก็สามารถหยิบเอามาเป็นแผนฝึกอบรมประจำปีได้ด้วยเช่นเดียวกัน และที่สำคัญมากๆเลยก็คือการเชื่อมโยง Skill Matrix นะไปกับเรื่องของ โอ เจ ที นะครับ เดี๋ยวเราว่ากันในหัวข้ออื่นๆต่อไปนะครับ
แล้วทำ Skill Matrix เนี่ยกับตำแหน่งงานใดบ้างครับ ถ้าถามว่าจะทำ Skill Matrix กับตำแหน่งงานใดเนี่ย มันไม่มีข้อกำหนดตกลงตายตัวนะครับ ว่าตกลงจะเป็นอย่างไรบ้าง แม้แต่ในองค์กรของท่านเนี่ย หากท่านใช้ระบบมาตรฐาน ไอ เอส โอ นะครับ คือท่านต้อง follow ตามมาตรฐาน ไอ เอส โอ เนี่ย ตามข้อกำหนด เจ็ดจุดสอง ไอ เอส โอ เองก็ไม่ได้บอกชัดๆว่าตกลงจะต้องทำ ไอ เอส โอ เนี่ยกับตำแหน่งงานใด แต่ว่าจะเขียนไว้กว้างๆว่า องค์กรจะต้องมีการกำหนดความสามารถ และคำว่าความสามารถสังเกตดูนะครับ ใช้คำว่า competence จะว่าเป็น competency ก็ไม่ใช่ จะว่าเป็นเรื่อง skill อย่างเดียวก็ไม่เชิงนะครับ องค์กรจะต้องกำหนดความสามารถที่จำเป็นของคนที่ทำงานภายใต้การควบคุมที่มีผลต่อสมรรถนะ และประสิทธิภาพของระบบบริหารคุณภาพนะครับพอพูดถึงไว้แบบนี้เนี่ย ผู้รู้ผู้เชี่ยวชาญหลาย ๆ ท่านก็ตีความซึ่งผมก็เห็นด้วยนะ ก็ตีความกลับมาว่า โดยทั่วไปเนี่ยเราก็ทำการกำหนดความสามารถหรือ competence เนี่ยถ้าทำ skill matrix เราก็กำหนด skill matrix เนี่ยสำหรับตำแหน่งงานที่เป็นตำแหน่งงานที่มีผลกระทบต่อข้อกำหนดผลิตภัณฑ์ เช่น ฝ่ายขาย คิว ซี คิว เอ วางแผนผลิต วิศวกรรม ซ่อมบำรุง อาจจะมี อาร์ แอนด์ ดี ของบางองค์กรด้วย ก็สุดแท้แต่จะเป็นลักษณะไหนนะครับ อันเนี้ยกรณีที่เราไปดูว่าตกลงแล้ว เวลาเราจะทำ skill matrix กับตำแหน่งงานใด แล้วองค์กรเราใช้มาตรฐานคุณภาพเนี่ย มันอาจจะ เป็นไปในแนวทางที่หลาย ๆ องค์กรนิยมทำกันตามที่ว่าไปนี่ก็ได้นะครับ แต่ถ้าเราไม่ได้ทำมาตรฐานคุณภาพ เอาเข้าจริง ๆ นะวงเล็บไว้นะ แม้แต่เราจะทำมาตรฐานคุณภาพ ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง ก็แล้วแต่นะครับ มันก็ไม่ได้มีข้อกำหนดตกลงตายตัวหรอก ตกลงแล้วว่าจะต้องทำ Skill Matrix กับตำแหน่งใดตำแหน่งหนึ่งเท่านั้นนะครับ เพียงแต่เขานิยมทำกันว่า จะต้องเป็นตำแหน่งในลักษณะแบบนี้ ส่วนตำแหน่งอื่นๆก็ไปใช้ competency หรือจะใช้คุณลักษณะที่เป็นความรู้ทักษะพฤติกรรม ที่กำหนดตามหน้าที่งานตามปกติก็ได้ ในกรณีที่ไม่ได้ทำ competency นะครับ แต่อย่างไรก็ดีจะเห็นได้ว่าถ้าองค์กรทำ competency เนี่ยก็จะได้ภาพของการกำหนดความรู้ทักษะและพฤติกรรมการทำงานที่มันละเอียดละออลงไปนะครับ แต่ทำ skill matrix ก็เพียงพอย้ำนะครับ ไม่ได้มีประเด็นอะไรว่าจะต้องวิ่งไปทำ competency เพราะต้องบอกกันว่า competency เนี่ยมันซับซ้อนและมันก็ยากพอสมควรนะครับ episode นี้คุยกันสั้นๆครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและสนับสนุน Professional Training Consultancy หรือว่า พี ที ซี นะครับ สนใจหลักสูตร In-house Training โดยเฉพาะตอนนี้ก็จะมีหลักสูตร In-house Training ในเรื่องของ Skill Matrix ให้กับหัวหน้างานให้กับผู้บริหารขององค์กรต่างๆ ฟังเยอะมากพอสมควรเลยนะครับ คงจะเป็นเหตุผลอย่างหนึ่งเพราะว่า เราทำ Skill Matrix กันมาโดยที่เราไม่ได้เข้าใจองค์ประกอบของมัน พอสมควรนะครับทำให้หลาย ๆ องค์กรเนี่ยทำแบบที่ รู้ต่อ ๆ กันมาก็เป็นแบบนี้ แต่พอไปประเมิน Skill Matrix พอไปกำหนดตัวชี้วัด Skill Matrix หรือแม้แต่การ ลงรายละเอียดในเรื่องของเอา Skill Matrix ไปสู่การประเมินผลหรือการไปพัฒนาบุคลากรก็จะไม่ค่อยลงตัวมากนักนะครับ
และเมื่อเรามีการจัดทำ Skill Matrix ไปเรียบร้อยแล้วหน่วยงาน ผมก็คิดว่าน่าจะเป็น เอช อาร์ ดี นี่แหละนะครับ นี่จะเป็นหน่วยงานหลักในการที่จะต้องไป ฝึกอบรมตาม Skill Matrix ร่วมกับคนที่เป็นหัวหน้างาน แน่นอนครับคนที่จะต้องอบรมตาม Skill Matrix เนี่ยก็คงจะเป็นหัวหน้างาน หรือว่าเป็นรุ่นพี่ ที่อยู่ในหน่วยงานต่างๆ นั่นแหละ แต่ เอช อาร์ ก็จะไป facilitate เนาะหรือไปอำนวยความสะดวกในการจัดฝึกอบรม และแน่นอนบางอันก็อาจจะต้องมีการฝึกอบรมซ้ำเป็นระยะระยะด้วยเช่นเดียวกันนะครับ มีการวัดและมีการประเมิน skill ที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับ อย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นะครับ คงจะต้องมีการบันทึก skill และรายงานความคืบหน้าด้วยเช่นเดียวกันนะครับ และในแนวทางการบริหารจัดการอีกอย่างหนึ่งที่มักจะพบเลยก็คือการเชื่อมโยงเรื่องของทักษะที่ได้จากการประเมิน Skill Matrix เนี่ยนะครับ ไปสู่การฝึกอบรมที่หน้างานที่เรียกว่า on the job training หรือ โอ เจ ที และในบางองค์กรก็จะ มีแนวปฏิบัติที่ชัดเจนมากเกี่ยวกับเรื่องของการเชื่อมโยงทักษะที่เพิ่มขึ้นกับการปรับขึ้นเงินเดือน หรือแม้แต่การปรับระดับงานนั่นเองนะฮะ อันนี้ก็สุดแท้แต่แต่ละองค์กรจะทำแบบไหนบ้าง แต่สิ่งที่จะคุยให้ฟังในวิดีโอ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการเชื่อมโยงทักษะที่เราจะทำ Skill Matrix เมื่อมีการประเมินเรียบร้อยแล้วไปสู่เรื่องของการจัดทำ โอ เจ ที อันนี้ครับจะได้ประโยชน์อย่างมากๆ นั่นคือสิ่งที่จะมาคุยในหัวข้อต่อไปครับ กับอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญมากของการจัดทำ Skill Matrix เพื่อให้ได้ผลเป็นอย่างดี พูดง่ายๆก็คือพอทำ Skill Matrix แล้วเอาไปใช้ในการพัฒนาบุคลากร เอาไปใช้ในการบริหารทรัพยากรบุคคลได้อย่างมีประสิทธิภาพเนี่ย ผมคิดว่าอย่าลืมเด็ดขาดก็คือเรื่องของการเชื่อมโยงเอาผลจากการประเมิน Skill Matrix ที่เราประเมินกันจากระดับ หนึ่ง ไป สอง จาก สอง ไป สาม จาก สาม ไป สี่เนี่ยนะครับนำไปใช้กับการประเมินผลการปฏิบัติงานประจำปี ที่ เอช อาร์ ทั้งหลายเนี่ยเขาเรียกว่า performance appraisal หรือจะเรียกว่า performance evaluation ก็ไม่ว่ากันนะครับ ถามว่าทำไมเรื่องนี้จึงสำคัญเหรอ ผมมองว่าอย่างนี้ครับ สมมุติว่าท่านต้องการให้พนักงานเนี่ยมีความรู้มีทักษะในเรื่องใด แต่ปรากฏว่าท่านไม่ประเมินเขาในการประเมินผลงานประจำปี หรือท่านไม่เอาผลการพัฒนา skill ของเขา การเปลี่ยนระดับจากระดับหนึ่งไประดับหนึ่งของเขาเนี่ย เอาไปใช้กับการประเมินผลงาน ท่านคิดว่าพนักงานหัวหน้างานเขาจะสนใจไหมครับ สมมุตินะ สมมุติว่าองค์กรของเราเนี่ยเราใช้ Skill Matrix แต่ปรากฏว่าในตำแหน่งงานหนึ่งๆนะ จะต้องใช้ skill A B C D E F โอเคไหมครับ แต่ปรากฏว่าในการประเมินผลงานประจำปีเนี่ย ไปประเมิน skill กอไก่ ไปประเมิน skill ขอไข่ คอควาย งองู จอจานเนี่ย มันคนละ skill ที่จะประเมินกันเลยอ่ะ อันนี้ยกตัวอย่าง extreme case สักนิดนึงนะครับ ท่านคิดว่าพนักงานเขาจะสนใจพัฒนาตนเองตาม skill A B C D E F หรือกอไก่ขอไข่คอควายงองูจอจาน ท่านคิดว่าเป็นอย่างแรกหรืออย่างหลังครับ ที่พนักงานจะสนใจ รวมทั้งหัวหน้าจะสนใจด้วยนะคำตอบก็คือ skill กอไก่ขอไข่คอควายงองูจอจานแน่นอนถูกต้องไหมครับ ถามว่าทำไมเป็นแบบนี้ฮะคำตอบง่ายนิดเดียวฮะ เพราะไอ้ skill กอไก่ขอไข่งอคอควายงองูจอจานเนี่ย มันเป็น skill ที่จะถูกประเมินผลการปฏิบัติงานประจำปี แล้วการประเมินผลการปฏิบัติงานประจำปีเนี่ยมีเอฟเฟกต์หรือมีผลกระทบกับพนักงานอย่างไรล่ะครับคำตอบคือการขึ้นเงินเดือนไง การจ่ายโบนัสไง หรือแม้แต่การปรับเลื่อนระดับตำแหน่ง เมื่อมีการประเมินผลงานประจำปีไปแล้วถูกต้องไหมครับ ดังนั้น Skill Matrix มันจึงจำเป็นอย่างมาก ๆ เลยครับ ที่ต้องเชื่อมโยงกับผลการประเมินการปฏิบัติงาน โอเคไหมครับ นั่นคือสาระสำคัญที่เราจะมาคุยในหัวข้อส่วนสุดท้ายของข้อเสนอแนะในการทำ Skill Matrix แล้วก็การนำเอา Skill Matrix ไปปรับใช้อย่างได้ผลในองค์กรของท่านนะครับ คราวนี้จากประสบการณ์ของการเป็นที่ปรึกษาให้กับหลาย ๆ องค์กรเนี่ย ผมอยากจะยกตัวอย่างจากองค์กรจริงแห่งหนึ่งนะฮะ ซึ่งไปเป็นที่ปรึกษา แล้วก็เอาเรื่องของ Skill Matrix เนี่ยไปสู่การประเมินผลแล้วผู้บริหารระดับสูง คือเจ้าของบริษัทเนี่ย ท่านก็เห็นพ้องเห็นดีเห็นงามด้วยกับการที่จะเอา Skill Matrix มาเป็นน้ำหนักส่วนหนึ่งในการประเมินผลนะครับ ตามตัวอย่างขององค์กรแห่งนี้เวลาเขาประเมินพนักงานเนี่ยเขาประเมินผลงานจาก เค พี ไอ เนี่ยน้ำหนัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์กับทุกระดับตำแหน่งของพนักงานเลยเห็นไหมครับ ผู้จัดการแผนกก็ดีผู้จัดการฝ่ายผู้จัดการทั่วไปก็ประเมิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ในส่วนของ performance จาก เค พี ไอ นะ หัวหน้างานถึงผู้ช่วยผู้จัดการแผนก เจ้าที่อาวุโส เจ้าหน้าที่พนักงานระดับปริญญาตรี วุฒิต่ำกว่าปริญญาตรีเนี่ยก็ประเมินโดยให้น้ำหนักของผลงานจาก เค พี ไอ เนี่ย มา เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ทั้งหมด แล้วเขามี competency ด้วยครับ มี competency ออกมาเป็นหลาย ๆ กลุ่มเลยครับ เช่น core competency ก็มี supervisory competency ก็มี บางตำแหน่งก็ใช้ managerial competency แล้วก็บางตำแหน่งก็ใช้ job competency แต่สำหรับพนักงานคุณวุฒิต่ำกว่าปริญญาตรีเนี่ย เห็นไหมครับว่าเขาใช้ skill matrix ในการประเมิน ไม่ว่าพนักงานตำแหน่งนั้นเนี่ย จะเป็นพนักงานตำแหน่งใดในสังกัดหน่วยงานใดก็ได้ แต่ถ้ามีคุณวุฒิต่ำกว่าระดับปริญญาตรี ซึ่งในองค์กรของเขาเขาก็มีคนที่จบม สาม ม หก ปวช ปวส นะครับ ที่คุณวุฒิต่ำกว่าปริญญาตรีนะเขาก็ใช้ skill matrix ในการประเมิน โดยดูน้ำหนักก็คือดู core competency คือประเมินพนักงานตาม core competency นะครับให้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ผลงานในประเมิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์อยู่แล้ว ตามตัวอย่างที่ท่านเห็นนะครับ แล้วก็ให้น้ำหนักกับการประเมิน skill matrix อีก สิบเปอร์เซ็นต์โอเคนะครับ เมื่อเป็นแบบนี้ skill matrix ที่พนักงานกับหัวหน้างานช่วยกันประเมินนะครับ แล้วพนักงานได้รับการพัฒนาตาม skill ต่างๆ ที่ไป ใช้ในการจัดทำ skill matrix มันจึงมีผลไง เพราะมันถูกประเมินถูกต้องไหมครับ คราวนี้ถ้าถามว่าในบางองค์กรเนี่ย เขาเอา skill matrix ไปใช้สำหรับเจ้าที่เจ้าที่อาวุโสที่คุณวุฒิเกินกว่าปริญญาตรี หรือว่าปริญญาตรี หรือไม่นะครับคำตอบคือมีฮะ มีบางองค์กรที่เขาเอา skill matrix ไปใช้ สำหรับเจ้าที่เจ้าที่อาวุโสที่คุณวุฒิปริญญาตรี หรือเกินกว่าปริญญาตรีขึ้นไปด้วยนะครับ แต่โดยทั่วๆไปเนี่ยเขาก็ไม่เอา skill matrix ไปใช้ในการประเมินในระดับผู้จัดการหรอก อย่างมากก็เป็น team leader เป็นหัวหน้าทีมหัวหน้าลายการผลิตนะครับ เพราะ skill matrix เนี่ยมันจะมีมิติของการที่จะประเมินโดยมุ่งเน้น skill ตามหน้างานมากกว่า โอเคนะครับ แต่อย่างที่บอกไปนะครับ ถ้าจะให้ดีเนี่ย ถ้าสมมติว่าองค์กรไม่ใช้ระบบ competency เนาะ องค์กรจะใช้แค่ skill matrix อย่างเดียวนะครับ ก็สามารถที่จะกำหนดเป็น supervisory skill แล้วก็ managerial skill ตามที่คุยให้ฟังใน chapter ก่อนๆหน้าได้ถูกต้องไหมครับ มันก็จะเป็น skill ในเชิงการจัดการหรือว่าทักษะเชิงการจัดการสำหรับคนที่เป็นหัวหน้างาน ก็คือ supervisory skill แล้วก็ skill ของคนที่เป็น ผู้จัดการก็คือ managerial skill ซึ่งก็เป็น เรียกว่าเป็นทักษะ ในเชิงการจัดการทั้งหมด โอเคนะฮะ นั่นควรจะต้องทำแยกจากกัน เพื่อจะได้ implement เรื่องของ skill matrix เนี่ยได้อย่างเนียนสนิทในองค์กรของท่านมากกว่านะครับ โจทย์ต่อไปที่น่าสนใจเลยก็คือว่าอ้าวแล้วเมื่อมีการนำไปสู่การประเมินผลงาน ดังนั้นแบบฟอร์มประเมินผลงานเนี่ยก็ควรจะต้องออกแบบถูกต้องไหมครับ ออกแบบให้มันมี section ของการที่จะประเมินผลการปฏิบัติงานเนี่ย โดยเอา Skill Matrix ไปเป็นระดับผลงานหรือเงื่อนไขในการประเมิน โอเคนะครับ ตามตัวอย่างขององค์กรแห่งนี้ แบบประเมินในส่วนที่ สาม ของพนักงานระดับต่ำกว่าวุฒิปริญญาตรีเนี่ย ก็จะเป็นการประเมินทักษะการปฏิบัติงานจาก Skill Matrix โจทย์ของมันอยู่ตรงนี้ครับ ในบางตำแหน่งงานเนี่ยมันมีรายการ skill เยอะมาก เชื่อไหมครับว่าบางตำแหน่งงานเนี่ยมี skill แปด ตัว มี skill สิบ ตัว มี skill สิบห้า ตัว มี skill สิบสาม ตัว มันเยอะมาก ซึ่งมันมันก็ควรจะต้องมีเยอะเนาะ เพราะว่าในตำแหน่งหน้าที่งานหนึ่งหนึ่งของพนักงานเนี่ย มันจะต้องใช้ทักษะหลายอย่างในการทำงาน โดยทั่วไปแล้วตำแหน่งงานหนึ่งหนึ่งจึงมี multi skill อยู่แล้ว โอเคไหมครับ มี multi skill อยู่แล้ว เพราะต้องใช้หลาย ๆ ทักษะประกอบกันในการทำงานนั่นเองนะครับ เพียงแต่ว่าองค์กรจะไปกำหนดรายการทักษะที่มันแม่นเป๊ะตามตำแหน่งงานต่าง ๆ ได้ครบถ้วนครอบคลุมมากน้อยแค่ไหนเนี่ยเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ซึ่งผมเชื่อว่าถ้าท่านเรียนรู้ในวิดีโอฝึกอบรมวันนี้ ท่านจะมีความชัดเจนเพียงพอที่จะไปวิเคราะห์งานนะครับ แล้วก็กำหนดรายการทักษะออกมาสำหรับตำแหน่งงานต่างๆ อย่างที่บอกไปใน chapter ก่อนๆหน้านะครับ ท่านจะกำหนดทักษะออกมาจากการดู job description ใบกำหนดหน้าที่งานคำพรรณนา ลักษณะงานคำบรรยายลักษณะงานก็ได้แล้วแต่จะเรียก มันคือ job description นะครับ หรือจะกำหนดรายการทักษะออกมาจาก work instruction หรือขั้นตอนวิธีการปฏิบัติงานก็ได้ทั้งนั้นนะครับ แล้วแต่จะสะดวกในวิธีการไหน แต่ผมแนะนำว่า กำหนดจาก เจ ดี มันน่าจะง่ายกว่า แล้วเราเองเราก็คุ้นกับ เจ ดี มากกว่าขั้นตอนการปฏิบัติงาน คราวนี้ไอ้ขั้นตอนการปฏิบัติงานหรือวิธีการปฏิบัติงานที่เรียกว่า work instruction เนี่ย มันก็จะคุ้นคุ้นคุ้นนะสำหรับองค์กรที่เขาใช้ระบบมาตรฐานคุณภาพอะเพราะ โดยระบบมาตรฐานคุณภาพเนี่ยเรียกว่ามันมันกำหนดเลยเนาะ ให้จะต้องจัดทำวิธีการขั้นตอนการปฏิบัติงานอย่างละเอียดขึ้นมา ที่เรียกว่า work instruction ขึ้นมานั่นเองนะครับ สิ่งที่น่าสนใจในกรณีนี้ก็คือ แล้วถ้าจะกำหนด เกณฑ์ในการประเมินผลของ Skill Matrix ขึ้นมาล่ะ ควรจะต้องทำอย่างไร อ่า อันนี้น่าสนใจมากเลย ท่านลองนึกตามอาจารย์ดูนะครับ ถ้าจะให้ง่ายที่สุดเลย ควรเป็นไปตามตัวอย่างแบบเนี้ย เริ่มต้นจากตรงนี้ก่อนนะครับ ทบทวนความเข้าใจกันเนาะ ทุกท่านครับ เราต้องการให้พนักงานมี skill level หรือว่าระดับของทักษะในระดับใดครับ ตามแนวของ Skill Matrix เนี่ย โดยทั่วไปก็จะมีระดับที่ หนึ่ง หรือ quarter หนึ่ง ระดับที่สอง quarter สอง ระดับที่สาม quarter สาม ระดับที่ สี่ คือ quarter สี่เนี่ย ยี่สิบห้า ห้าสิบ เจ็ดสิบห้า ร้อยเนี่ย ท่านคิดว่าองค์กรต่างๆเนี่ยอยากให้พนักงานมี skill ในระดับใดครับ คำตอบคือ
อยากให้มีในระดับ สี่ แต่โดยทั่วไปนะครับ ระดับ สี่ เนี่ยต้องหมายถึงว่าต้องมีความสามารถในการสอนงานได้เนาะมีความสามารถในการ lead การปรับปรุงงานได้ มีความสามารถในการได้รับมอบหมายทำงานที่ท้าทายหรือมีคุณค่ามากขึ้นได้โอเคนะครับ ดังนั้นเอาโดยปกติเลยนะ องค์กรต่างๆเนี่ยอยากให้พนักงานมี skill ที่ระดับ สาม โอเคไหมครับ มีความสามารถในการทำงานอะไรต่างๆ โดยใช้ skill นั้นนะที่ระดับ สาม เพราะระดับ สาม หมายถึงอะไรครับ หมายถึงทำงานได้ ทำงานในในทักษะนั้นได้ โดยใช้ทักษะนั้นไปทำงานตามหน้าที่รับผิดชอบได้โอเคนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทักษะกขคงจอะไรก็แล้วแต่นะครับ ส่วนระดับที่สี่เนี่ยถ้าสามารถที่จะเป็นได้มีได้ก็ดี เพราะแปลว่าคนนั้นก็จะมีความพร้อมในการปรับเลื่อนไปเป็นหัวหน้างานต่อไปในอนาคตถูกต้องไหมครับ เพราะความสามารถสำคัญอันหนึ่งของคนที่เป็นหัวหน้างานนี่คือความสามารถในการสอนงานคนอื่นได้ มีความสามารถในการปรับปรุงพัฒนางานได้ มีความสามารถในการถ่ายทอดความรู้ประสบการณ์อะไรต่างๆของตัวเองได้ มีความสามารถที่จะได้รับมอบหมายอย่างน่าเชื่อถือไว้วางใจด้วยนะ ไปทำงานในการทำ cross function project อะไรต่างๆ กับหน่วยงานอื่นได้นั่นเองนะครับ ดังนั้นวิธีการกำหนดเกณฑ์ในการประเมินระดับ skill ในแบบประเมินผลการปฏิบัติงานประจำปีก็ง่ายนิดเดียวครับ กำหนดไปเลยว่า จำนวน skill ของพนักงานที่ต้องผ่านการประเมินในระดับที่สี่เนี่ย มีเท่าใด โอเคนะครับ แล้วก็กำหนดเทียบเป็นร้อยละไปเลยตามตัวอย่างอ่ะสมมตินะครับ พนักงานในตำแหน่งเนี้ย จะต้องประเมิน skill matrix จำนวน สิบ ตัว ตลอดทั้งปีประเมินนะฮะ ตลอดทั้งปีประเมินย้ำนะฮะ จะต้องประเมิน สิบ ตัว ปรากฏว่าเมื่อจบปีประเมินไปแล้ว พนักงานในตำแหน่งนั้นเนี่ยนะครับ ตำแหน่งที่ยกตัวอย่างเนี่ยนะ ได้ skill ในระดับ สี่ อยู่ หก ใน สิบ skill โอเคนะครับ อยู่ หก ใน สิบ skill คิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ครับ หก ใน สิบ skill คิดเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ถูกต้องไหมครับ พอไปดูตามเกณฑ์ครับ ปรากฏว่า ถ้าตั้งแต่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ลงไปเนี่ยได้ หนึ่ง แต้ม ดังนั้นผลการประเมินของพนักงานคนนี้ก็คือ หนึ่ง แต้มถูกต้องไหมครับ เอาใหม่นะฮะ ถ้าสมมติว่าจำนวน skill ของพนักงานคนเนี้ยในตำแหน่งเนี้ย ที่ผ่านการประเมินในระดับ สี่ มี แปด skill ใน สิบ skill คิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ครับ คำตอบคือคิดเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ถูกต้องไหมครับ ดังนั้นพนักงานก็จะได้ ก็จะได้ คะแนนในการประเมินคือ สาม แต้มเต็ม ห้า แต้มตามตัวอย่างนี้นั่นเอง โอเคนะครับ อย่างที่บอกไปแล้วครับ นี่คือตัวอย่างขององค์กรเนาะ เขาต้องการให้พนักงานประเมิน skill ผ่านที่ระดับ สี่ ก็เลยเอามากำหนดเป็นเกณฑ์ในการประเมิน โอเคนะฮะ แต่ถ้าถามว่าถ้าเราต้องการแค่ระดับ สามอ่ะ มันก็เพียงพอเนาะ ท่านก็กำหนดไปเลยว่าต้องการที่ระดับ สาม อาจจะต้องการ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้ามี สิบ ก็ต้องได้ระดับ สามสิบ ถ้ามี ห้า ก็ต้องได้ระดับ สามสิบห้า อย่างเงี้ยนะครับ หรือจะคละกันก็ได้ครับ จำนวน skill ที่ผ่านการประเมินในระดับ สี่ อ่ะ ต้องการเท่านี้เปอร์เซ็นต์ ที่เหลือก็เป็นจำนวน skill ที่ผ่านในระดับ สาม โอเคนะครับ แต่ต่ำกว่านั้นไม่ควร
ต่ำที่สุดที่ควรจะต้องกำหนดเป็นเกณฑ์ในการประเมินคือ skill ในระดับ สาม เท่านั้นนะครับ นี่คือประเด็นที่ผมอยากจะคุยให้ฟัง โอเคนะครับ นอกเหนือจากการเอา skill มาใช้ประเมินเนี่ย บางองค์กรเขาก็เอา เรื่องของการเข้าปฏิบัติงานของพนักงานที่เรียกว่า attendance มาประเมินด้วยก็ได้นะครับ ซึ่งก็ไม่มีประเด็นอะไร อันนี้ก็สุดแท้แต่องค์กรจะออกแบบเกณฑ์การประเมินออกมาอย่างไรบ้างนะครับ เอาให้เหมาะกับตัวองค์กรของเรา นั่นเองนะครับ นี่คือประเด็นที่อยากฝากไว้ในตอนท้าย และอยากจะสรุปทิ้งท้ายไว้แบบนี้ครับ เมื่อท่านจะทำ Skill Matrix ขึ้นมา สิ่งที่สำคัญเลยก็คือท่านจะต้องเริ่มต้นจากการ ศึกษารูปแบบของ skill เนาะว่าท่านจะเอาแบบไหนจะเอา skill แบบ สี่ ระดับหรือ ห้า ระดับดีนะครับ แล้วก็ไปกำหนดว่าในแต่ละระดับของ skill เนี่ย ไอสิ่งที่เรียกว่าการปฏิบัติที่ต้องการให้ปรากฏตามระดับทักษะต่างๆเนี่ยระดับ หนึ่ง ต้องการปรากฏอย่างไร ระดับ สอง สาม สี่ ต้องการการปฏิบัติ อย่างไรบ้างเนี่ยไประบุให้ชัดเจน แล้วหลังจากนั้นมาทำ Skill Matrix ขึ้นมา โดยเริ่มต้นตั้งแต่ การวิเคราะห์งานโอเคไหมครับ การกำหนดความหมายของทักษะเบื้องต้นก่อนนะฮะ แล้วหลังจากนั้นก็มากำหนดระดับของทักษะต่างๆ ตามที่เรากำหนดไว้ระดับก่อนหน้านี้แหละ แล้วมาจับคู่กันว่า ความหมายของทักษะแบบนี้ กับกรอบของการเขียน ทักษะในแต่ละระดับเป็นแบบเนี้ยมันก็จะได้ตัวชี้วัดของทักษะในแต่ละระดับออกมา พอได้ตัวชี้วัดของทักษะในแต่ละระดับออกมาปุ๊บเนี่ยก็มาวิเคราะห์หัวข้อการสอนงาน แล้วเชื่อมโยงไปสู่ โอ เจ ที แล้วก็เชื่อมโยงไปสู่การประเมินผลงานประจำปีในท้ายที่สุดนั่นเองนะครับ